คำถามข้อที่ 6 ทำไมการมีลูกจึงเป็นปัญหา ผมก็เหมือนกับสัตว์อื่นๆ มีความรู้สึกอยากสืบพันธุ์ อยากมีคนรัก มีลูก มีครอบครัว ตามสัญชาตญาณของชีวิต ภาพการมีครอบครัวมันคือความมั่นคง คือความอบอุ่น คือความสงบสุข นั่นคือเป้าหมายของชีวิตมายาวนาน พอผมเริ่มเรียนหนังสือ เริ่มเข้าเมือง ก็เริ่มคิดว่าเป้าหมายนั้นมันถอยห่างออกไปเรื่อยๆ ไกลออกไปจนรู้สึกว่าคงไปไม่ถึงแล้ว มีความรู้สึกว่าตัวคนเดียวยังแทบจะเอาไม่รอด แล้วจะดูแลคนอื่นเพิ่มขึ้นอีกได้อย่างไร เหมือนเพื่อนๆหลายคนที่อยู่ในสภาวะใกล้เคียงกัน พอเริ่มแต่งงานหรือมีครอบครัว ทุกอย่างในชีวิตก็จบอยู่แค่นั้น ต้องดิ้นรนมากขึ้นหลายเท่าตัวเพื่อให้ครอบครัวทรงตัวอยู่ได้ ความฝันต่างๆที่เคยวาดไว้ว่าจะทำนั่นทำนี่ ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ก็ต้องโยนทิ้งไป เพราะมันไกลเกินที่จะฝันถึง การมีครอบครัวกลายเป็นภาระที่ใหญ่หลวงมาก การมีลูกสักคนก็กลายเป็นภาระอันหนักหน่วงที่จะถ่วงชีวิตเป็นเวลายาวนาน หรือตลอดชีวิตก็เป็นได้ หลายคนเริ่มกลัวการมีลูก ความจริงกลัวความผิดรับผิดชอบในการดูแลลูก คนมีความรู้มากขึ้น การศึกษาสูงขึ้น มีรายได้มากขึ้น แต่ไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูแลลูกของตัวเองได้ พอมีลูกขึ้นมา คนที่มีพ่อแม่หรือว่าตายายอยู่ต่างจังหวัด ก็จะเอาลูกไปทิ้งไว้ให้ตายายเลี้ยง คนที่ไม่มีทางเลือกแบบนั้น ก็ส่งลูกไปสถานเลี้ยงเด็กหรือโรงเรียน หรือจ้างคนเลี้ยง ลูกเริ่มกลายเป็นปัญหาในชีวิตของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ จนหลายคนเริ่มคิดถึงการไม่มีลูก หลายคนเริ่มคิดที่จะไม่ใช้ชีวิตคู่ ต้องการใช้ชีวิตเดี่ยว โดยอ้างเหตุผลว่าอยากมีอิสระ อยากทำนั่นทำนี่หลายอย่าง ยังมีความฝันมากมาย ถ้ามีลูกมีครอบครัวก็จะไปไม่ถึงฝัน คนเมื่อ 40 ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีใครคิดแบบนี้ มีแต่คนอยากมีลูก การมีลูกมากมีครอบครัวใหญ่ ก็จะรู้สึกอบอุ่นมีความมั่นคง มีแรงงานมากขึ้น มีทรัพย์สินมากขึ้น การมีลูกก็จะไม่มีภาระ แต่ถือเป็นโชคลาภด้วยซ้ำไป การมีลูกเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นดีใจ การดูแลลูกก็ไม่ได้ยากเย็น ต่างคนต่างช่วยกัน ไม่ใช่แค่เฉพาะคนในครอบครัวเท่านั้น เพื่อนบ้านก็ช่วยกัน คนสมัยนั้นจึงมีลูกมาก ครอบครัวละ 9 คน 10 คน เป็นเรื่องธรรมดา มีมากไว้เผื่อคนบางคนตายไปก็จะไม่กระเทือนถึงความมั่นคงในครอบครัว หลังจากสภาพแวดล้อมสังคมเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว มีการพัฒนาทุกด้าน เกิดความเจริญก้าวหน้าอย่างไม่น่าเชื่อ คนฉลาดมาก มีองค์ความรู้อย่างลึกซึ้งในแทบทุกเรื่อง มีทรัพย์สิน มีอาหารมากกว่าเมื่อ 40 ปีที่แล้วหลายเท่าตัว แต่เรากลับไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงลูกเอง การมีลูกไม่เคยเป็นปัญหามายาวนานเท่าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ แต่ทุกวันนี้การมีลูกกลายเป็นปัญหาใหญ่ของคนจำนวนมหาศาล ทำอะไรให้เรื่องง่ายๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่โตได้ขนาดนี้ ทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น หมาข้างถนน บ้านก็ไม่มีอยู่ เงินฝากก็ไม่มี มหาวิทยาลัยก็ไม่เคยเข้า แต่มันมีปัญญาเลี้ยงลูกครั้งละสี่ตัวได้ คนเรามีอะไรมากกว่าหมา แต่ทำไมทำไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นกับความก้าวหน้าของคนเรา เกิดอะไรขึ้นกับวิธีคิดของเรา การพัฒนาทั้งหลายในปัจจุบัน เรากำลังพัฒนาไปไหน พัฒนาเพื่อใคร